สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับการจัดห้องครั้งนี้นะคะ เพราะว่า
Okay.
โต๊ะกินข้าวมาส่งแล้ววันนี้เราก็ต้องประกอบก่อน ตอนนี้เลิกงานกลับมาข้างนอกคือฝนตกมาก ดู เห็นไหมอ่ะ ก็จะแบบ แล้วตอนนี้ของอ่ะมาส่งแล้ว ก็จะประกอบให้ดูว่าเป็นยังไง แต่ว่าโต๊ะทำงานเนี่ยยังไม่มาส่ง เราต้องรออีกหน่อยนึง เพราะว่าทางร้านเขายังไม่ได้ส่งให้เลยนะคะ
Okay.
ส่วนตรงนั้น รอเจ้าของห้องมาไปเพราะว่าบอกเขาแล้วเขาจะเข้ามาเอา
Okay.
ทีเนี้ยถ้าเกิดไอ้นั่นออกไปหมดแล้วอะเราก็จะได้จัดห้องใหม่สักทีแบบดีกว่าเดิมนะคะ หลังจากที่เราโต๊ะทำงานมาเป็นเวลาประมาณ3 วันนะคะ ตอนนี้โต๊ะทำงานมาแล้ว จ้าไปกล่องอยู่นั่นเลยนะ วันนี้จะมาแกะโต๊ะทำงานแล้วก็เก้าอี้ทำงาน แล้วก็จะมาประกอบว่ามันจะได้ไหม
Okay.
เห็นเขาบอกว่าประกอบเป็นชั่วโมงเลยนะ แต่ว่าต้องดูก่อนว่าถ้าเราประกอบอ่ะมันจะเร็วแค่ไหนโอเคมาเริ่มประกอบจากโต๊ะทำงานกันก่อน แล้วก็เก้าอี้ไว้ที่หลัง
Okay.
เป็นไง มันก็ไม่ได้ใหญ่นะ แต่ก็ถือว่าน่าจะไปรอดอยู่ มีคู่มือมาให้ด้วยนะ เริ่มจากอะไรก่อนยังไม่รู้เลยตอนนี้ น่าจะอันนี้แหละ กำลังงงว่าตอนนี้ทำยังไงถึงจะมีเครื่องถึงจะมีคำ กระดาษอธิบายมาแต่ก็ไม่เข้าใจอ่ะ เริ่มยังไงก่อนแล้วอย่างเงี้ย ต้องอย่างนี้ก่อนแหละ ประเด็นมันต้องมีคนจับอีกคนนึงแต่ว่า ตอนนี้คือแบตกล้องหมดไปแล้วนะทุกคน เพิ่งรู้ว่ามันหมด ไม่รู้ว่าถ่ายถึงไหนแล้วเมื่อกี้พูดไปซะเยอะเลย ตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งนะโต๊ะทำงาน เหนื่อยมากเนี่ยประมาณ ชั่วโมงกว่าแล้วที่นั่งทำอยู่เนี่ยคือแบบ จะทำผิดทำถูกไงต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเลย ทำเสร็จแล้วก็ประมาณนี้ แล้วก็ มีชั้นวางมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งที่ใส่ไม่ได้เนี่ยเป็นตัวนี้แหละ ใส่ไม่ได้มันไม่ตรงรูนะ เดี๋ยวต่อไปเรามาประกอบ เก้าอี้ทำงานกันดีกว่า โต๊ะทำงานเสร็จแล้ว ต่อไปเก้าอี้ทำงาน มีคู่มือการทำมาให้ด้วย ทำไงวะเนี่ย ใกล้แล้ว เหมือนจะใส่ผิดด้วย เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะเหนื่อยมากเนี่ย ก็จะประมาณนี้แต่ไอ้นั้นน่ะปล่อยมันรกมาก เห็นนะ นี่ เหนื่อยมากตอนนี้แม่ง6 โมงแล้วทำตั้งแต่ประมาณ3 โมงอะทั้งสองอย่างนะ อย่างนาน โต๊ะทำงานจะเล็กไปนะ แต่ในภาพนี้ว่าพอดีเพราะว่าเราไม่ได้วางคอมพิวเตอร์จะเป็นแค่โน้ตบุ๊กอย่างเดียว เสร็จสักที6 โมงแล้วตั้งแต่3 โมงอะ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำนานขนาดนี้ไหนจะตัดอีกโอ้โหเป็นหลายชั่วโมงเลยอะ เหนื่อยขนาดเปิดแอร์ยังร้อนอะคิดดูดิ แต่ยังจัดไม่เรียบร้อยนะ ต้อง ไอ้เราคิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้แหละเพราะว่าพอประกอบเสร็จมันก็แบบ มันก็พอดีแหละเพราะว่าเราไม่ได้วางคอมพิวเตอร์ไงเราวาง โน้ตบุ๊กไง แค่นี้ โต๊ะนี่ก็ดีเก้าอี้นี่ก็ดีปกตินี่ต้องนั่งทำงานบนโซฟาหรือว่านั่งพื้น ก็เลยแบบ สบายจังเลยชอบ